สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกันทางนี้จ้า สวัสดีจ้า เก็บเห็ดกับยายหวีจ้าพี่น้อง กล้องมันกล้องหลังพี่น้องฉันถ่ายบ่อันนั้นมันบ่เห็นเจ้าของเนาะ ละจ้ามาแจ้งข่าวพี่น้องอยู่ไทยเนาะจ้าเห็ดที่ส่งไป วันนี้วันที่25พี่น้องเช้ามา26ถ้าบ่มีอุบัติเหตุอีหยังบ่มีอันข้อผิดพลาดอีหยังเนาะจ้าเนาะ พี่น้องอันที่รับเห็ดจ้าก็ประมาณ พี่จุ๋มกับพี่ระเบียบแล้วก็พี่สาวอยู่ที่ญี่ปุ่นจ้า ก็ประมาณ วันที่11 11 14 15 December จ้า December ก็คือ เอียงก็ไอ้ธันวาจ้า ธันวาพี่ระเบียบ <laughs> พี่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกส่วนพี่ระเบียบ อันนี้จ้า เห็ดเผิ่งหวานก็สิได้ประมาณผู้ละซ้ำนี่เด้อพี่จุ๋มพี่ระเบียบแล้วก็พี่สาวอยู่ที่ญี่ปุ่นอีกจ้า แค่นี้ก็หลายเด้อจ้าแซ่น้ำแซ่หยังมาแล้วหนูบ่มีถุงมื้อนี้ หนูสิแพ็คอันนั้นถุงใส่ถุงนี่แต่ว่าเป็นเห็ดน้อยเนาะเห็ดน้อยเดี๋ยวสิแจ้งเทื่อนึงจ้า พี่จ้าเห็ดเผิ่งหวานก็สิได้ผู้ประมาณส่ำนี้เด้อพี่ระเบียบ พี่จุ๋มแล้วก็พี่สาวอยู่ที่ญี่ปุ่นจ้า บังกล้องบ่พี่น้องอันนี้กล้องซื้อมา กล้องนี่เท่าไหร่วะแพงอยู่นะพี่น้องยูโรกว่า40-50 บาทอยู่นะจ้ากล้อง ต่อกล้องจ้าพี่น้อง กล้อง ชื่อและที่อยู่ของพวกพี่ก็จะเป็นความลับหนูเด้อ หนูไม่ไปแพร่งพรายเพราะหนูส่งเสร็จเห็ดเสร็จเรียบร้อยหนูก็จะลบทิ้งจ้ะ พี่ระเบียบพี่จุ๋มเพราะว่าเพิ่นว่าอันนั้นเนาะเฮาก็ย่าน จ้ะขออภัยเด้อเสียงดังจ้ะอันนี้ยังไม่ได้แพ็คใส่ถุงไง เห็ดอบ อันนี้มันเห็ด อันนี้เห็ดอบจ้ะเห็ด Summer Style Peach จ้ะ มีแต่เห็ดดอกงามๆเด้อผู้ใดได้เบิ่งคลิปดูคลิปอันกะสิแม่นเบิดจ้ะนี่อยู่ในนี่ล่ะ จ้ะ อันนี้เดี๋ยวนะ Summer Style Peach เบิดอันเห็ดเพิงหวานอันเห็ดเพิงหวานฤดูใบไม้ผลิ หนูเอาแช่ตู้เย็นเบิดจ้า พี่จุ๋มกับพี่ลึกอันพี่จุ๋มขอนี่มาเอาหมดแกว่าอย่างนี้เนาะเห็ดผึ้งเลือด อันนี้จะใส่ถุงเล็กพี่จุ๋ม นี่ใส่ถุงหน่อยจ้าหนูเขียนคำไว้อยู่ว่า เห็ดผึ้งเลือดต้มแช่น้ำ20 นาทีแล้วก็ต้มน้ำทิ้ง10 นาทีแล้วก็ห้ามกินกับแอลกอฮอล์เด้อ กินก็ระวังจ้า อยู่บ้านเฮาบ่กินแอลกอฮอล์หรอกจ้าพี่น้อง <laughs> อยู่นี่กินจ้าพี่น้อง ไวน์อย่างน้อยก็ไวน์จ้า บ่ไวน์ก็เบียร์ อันนี้พี่ระเบียบกับพี่จวม ไอ้อะไรนะเนี่ย ไอ้มันเป็นเห็ดผึ้งขาลาย ผึ้งเกาลัดจ้ะ หนูก็จะแบ่งให้พี่คนละครึ่งกัน พี่แช่น้ำแล้วก็แกงเลยจ้ะ อันนี้ทำไมหนูแยกไว้ เพราะว่ามันรวมกับเห็ดผึ้งหวานมันจะดำน่ะจ้ะ พี่ระเบียบเป็นคนไทยเนาะ แต่ปกติแล้วข่อยก็เว้าพี่น้อง พี่น้องเว้าภาษาอีสานเนี่ยจ้ะ เพิ่นก็ฟังฉันออกอยู่ดอกมั้งเนาะ ฉันก็เขียน ฉันเตรียมของแพ็คสิส่งมื้ออื่นจ้ะ มันก็ล่าช้าจักหน่อย เป็นหยังพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันก็วิกฤต บ่ว่าผู้ใดก็ทั่วโลกทั่วหยังเบิดเป็นเบิดเนาะจ้าเนาะ ว่าการบินก็บ่มีเด้อพี่น้อง มีก็บ่หลายจ้ะ แล้วก็แพง ไปอย่างเดียวจ้ะ ไปอย่างเดียว 45,000 ไทยแอร์เวย์ ไปอย่างเดียวนะ ไม่กลับ 45,000 ถ้าคุณจะบินกลับประเทศไทย คุณก็ต้องไปตรวจโรค ไปแจ้งสถานทูต แล้วก็ตรวจโรคตัวเอง 3 วันจ้ะ ตรวจโรคตัวเอง 3 วัน แล้วถึงจะซื้อตั๋วเครื่องบิน สถานทูตรับรองเสร็จซื้อตั๋วเครื่องบิน บินกลับไทยแอร์เวย์ได้จ้ะ พี่น้องว่ายุ่งยากบ่ล่ะ สมัยตะกี้ซื้อตั๋วเครื่องบิน ขอให้มีเงินอย่างเดียว <laughs> ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับประเทศไทยเลยจ้ะ อันนี้ฉันก็ต้องมากรอกพี่น้อง กรอกให้ละเอียด ต้องเขียนชื่อ ต้องแจ้งอิหยังให้ละเอียดพร้อมจ้า เพราะว่าอันโซนของคนเยอรมันน่ะจ้า เขาเรียกโซน โซนก็คือผู้ตรวจสอบจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นผู้ตรวจสอบ พกแพ็คสิ่งของกฎหมาย แพ็คหยังไปบ่ ในกล่องนี่เนาะ ต้องเขียนรายละเอียดพร้อมจ้า อยู่ในนี่ล่ะจ้า มันก็เลยยาก ฉันก็แฮ่งปึกเนาะ ฉันก็แฮ่งเก่งภาษาเยอรมัน <laughs> เว้าเล่นจ้าพี่น้อง ฉันก็แฮ่งปึกภาษาเยอรมัน ฉันก็มาถามพ่อใหญ่ทอสันแล้วนั่งขมออยู่นี่ ก็มาเขียนนั่นเขียนนี่แจ้งนะจ้า เขียนให้หมดจ้าว่าต้องทำยังไง พี่น้องสิกินเห็ดบ่ผิดเนาะ เห็นเขากินบ่นั่นดอกพี่น้อง มันเห็ดเผิ้งหวานนี่มันบ่ได้เฮ็ดหยัง มันบ่ได้มีเป็นเห็ดพิษเห็ดหยังจ้า อันนี้ทางฉันเนี่ยสิเห็ดผึ้งหวานหลายมากเลยจ้าพี่น้อง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดดำ เห็ดหยังเนี่ยบ่ค่อยมีคือทางอื่นเพิ่นจ้า แล้วก็อยากพ้ออยู่มันบ่มีจ้า ฉันได้แต่เห็ดผึ้งหวานไปแจกพี่น้อง ปีใดวะ ปีก่อนพู้น ส่วนฉันส่งให้สองท่าน เออ น้องลาดุณีลืมไปเลย น้องลาดุณีไม่เห็นมาคอมเมนต์เลย พี่อยากจะส่งให้อยู่แต่น้องดารุณีไม่มาคอมเมนต์ น้องดารุณีเพิ่นก็ติดตามแต่คน 12 คนจ้ะ ปีก่อนฉันก็ส่งลิปสติกของอันมาเบลีนไปให้เพิ่นจ้ะ ลูกชายฉันส่งไปให้เพิ่น ฉันส่งไปไทยแล้วลูกชายฉันส่งไปให้อีก แต่ว่าตอนนี้ฉันส่งไปบ้านอันโดยตรงเลย น้องดารุณีเขาติดหนัง ตอนนี้เขาไม่ค่อยมาชม แต่ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ที่ว่าเขามารับชมเนาะ เพราะว่าฉันอัน ส่งไปปีกายนี่พี่คนนั้น สองสามพี่จ้า บ่เห็นเพิ่นมาคอมเมนต์ในคลิปฉันอีกเลย บ่รู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตบ่ หรือว่าจั่งใดเราก็บ่รู้เนาะจ้าเนาะ อาจสิเป็นแบบว่าเขามาคอมเมนต์ในคลิปซื่อๆจั่งซี้ แล้วก็อันหายไปจั่งซี้ พอส่งเห็ดให้แล้วก็บ่มาเบิ่งคลิปเฮาอีกเลยจั่งซี้จ้า อันนี้ก็แล้วความคิดของเพิ่นเนาะ แต่ว่าพี่ระเบียบกับพี่จุ๋มนี่ พี่จุ๋มนี่แรกๆ ได้ 20 30 คนจ้า ตั้งแต่เปิดช่องมา คลิปอิหยังก็อันรีวิวสวนผัก อันเล่าเรื่องผัวตายฟังจ้า พี่จุ๋มมาคนที่ 20 หรือคนที่เท่าไหร่ล่ะ มันก็หลายปีแล้วเนาะพี่น้อง 5 ปี 6 ปีมาแล้ว ลาวก็ยังอยู่นี่ล่ะ ลาวก็ยังอยู่เป็นหมู่เป็นพวก เป็นพี่เป็นน้องอยู่นำกันนี่จ้าพี่น้อง แล้วจ้า แต่ผู้อื่นเฮาฉันก็บ่รู้เนาะพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้มาเบิ่งคลิปทุกคลิปของเฮา แล้วผู้อื่นเฮาสิให้ก็เป็นไปบ่ได้ที่สิให้เขาไปเบิ่ง ฉันไปเบิ่งช่องอื่น ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไปเบิ่งแต่ช่องอื่นจั่งซี้นะ ช่องฉันก็บ่มาคอมเมนต์ให้จั่งซี้นะ แต่ก็บ่เป็นหยัง อันนี้มันความแล้วแต่เนาะ เป็นความพอใจจั่งซี้นะจ้า แต่ว่าอันนี้มีน้ำใจที่สิส่งไปให้พี่จุ๋มกับพี่ โอ้ เห็ดอันนี้อบดำเกินนี่ อบไฟแรงเกินนี่จ้า ดำ มันก็เลยเหลืองจ้าพี่น้อง มันก็เลยเหลือง ก็เลยดำไป เพราะอบไฟแฮงพร้อม ตากแดดเรียบร้อย ฉันก็มาเอาใส่เตาอบ เตาอบแล้วก็ไฟแฮงแล้วมันก็เลยดำ มันบ่เป็นหยังจ้า น้าฉันน่ะ ฉันส่งไปให้เพิ่น เพิ่นอยู่ฮัมเบิร์ก เพิ่นมากินเนาะ โอ้ หวีเห็ดแซ่บหลาย ว่าซั่น เพิ่นว่าเห็ดแซ่บหลาย เห็ดแซ่บหลาย เห็ดหวาน เห็ดหวานมันไม่เหมือนเห็ดบ้านเรา ซั่น ขนาดเห็ดเผิ้งสิละ เห็ดเผิ้งฉันอบแห้งสิละ ส่งไปให้ลาวสี่ถุงสิจ้า แต่ว่าเต็มนะ สี่ถุง ส่งไปให้ลาวสิละ ลาวมาเที่ยว 3 เดือนจ้า ฉันส่งไปให้ลาว แล้วก็ลาวสิส่งเมือบ้านเทื่อนึง อันนี้ฉันสิส่งไปให้พี่น้องอยู่ไทยอีกอย่างหนึ่งจ้า แล้วก็ส่งไปญี่ปุ่นอีกพร้อม นั่นละจ้าพี่น้อง ก็รอรับเด้อ พี่จุ๋มกับพี่ระเบียบ ถ้าได้มาก็แท็กมาทางอันหลังบ้านหรือว่าหลังบ้านเฟซบุ๊กหนูหน่อยเด้อ ถ้าได้มาแล้วก็ จ้า คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวแค่นี้ละจ้า หลังจากอัดคลิปนี้เรียบร้อยแล้ว ฉันคงจะไปส่งก่อนคลิปสินี่สิออกไปเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า